รถกระบะสายลุยต้องคันนี้เลยกับ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด G Double Cab โฟร์ Wheel รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ สภาพสวยๆนะคะโฉมด้านหน้าเป็นโฉมหล่อเรียบร้อยแล้ว หรือบางคนจะเรียกว่าหน้าหล่อนั่นเอง ตัวกระจังด้านหน้าเป็นกรอบโครเมียมตัดกับสีดำเมทัลลิก ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daylight แอล อี ดี และไฟตัดหมอกคู่หน้า ล้อที่ได้เป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วยางก็คือยังสามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะเอาล่ะดูด้านหน้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปดูด้านในแล้วก็รอบๆตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับด้านในค่ะ สภาพสวยๆดูใหม่เลยทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งนะเป็นวัสดุสีเงินด้านในก็จะเป็นโทนสีดำพวงมาลัยก็ยังดูใหม่นะคะ เป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้มี cruise control ค่ะ แล้วก็มีเครื่องเล่นมีเดียด้วยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen มาพร้อมกับตัวแผนที่นะคะแอร์ก็จะเป็นระบบดิจิตอลนะคะตัวนี้ แล้วก็อย่างที่บอกเป็น โฟร์ wheel เลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็นขับ สอง ขับ สี่ ด้านล่างก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ เกียร์ออโต้ค่ะ มี Eco Mode Power Mode นะคะ เบาะสภาพสวยเลยฝั่งทางด้านคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ ด้านหลังนั่งสบายเพราะว่าเป็นตัว สี่ ประตูนะคะ มีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมเบาะสภาพสวยงามเช่นเดียวกัน ตรงกลางเดือมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ และด้านท้าย liner ยังใหม่พร้อมใช้งานมีกล้องมองหลังให้ด้วย และสิ่งที่พิเศษคือเจ้าคันนี้เขามีติดตั้งในเรื่องของฝาครอบกระบะเป็นระบบไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ หรือว่าบางคนจะเรียกว่า แม็ก cover ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ไว้เวลาเดินทางไปไหนเผื่อมีเป็นของที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรน้ำหนักเบาบางทีอาจจะปลิวหล่นได้ง่าย ก็มีฝาครอบตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าบางทีเจอฝนหน้าฝนเนี่ยขับขี่เดินทางได้แบบสบายๆเลยค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษสำหรับเจ้าคันนี้ใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าใช้งานได้หลากหลายมากๆค่ะ ใครที่สนใจที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็เลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนเลย มีรับประกันด้วยนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง สี่ ปี แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจ รีบมาซื้อรีบมาจับจองได้เลยนะคะ ติดต่อมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆของเรา รวมไปถึงนะคะ แนะนำให้เข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยที่โตโต้คาร์ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ อย่างตัวรีโวกระบะของเราก็ยังมีให้เลือกอีกหลากหลายรุ่นหลากหลายคันนะคะ มาเลือกตามการใช้งานตามความชอบตามไลฟ์สไตล์ได้เลยค่ะ แต่บอกเลยว่าใครที่กำลังหารถที่เรียกได้ว่าใช้เป็นรถโดยสารก็ได้นะคะ ใช้ในเรื่องของการประกอบอาชีพขนของบรรทุกของก็ดี หรือว่าเป็นสายลุยเดินทางขึ้นเหนือลงใต้บอกเลยว่าคันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะยังไงก็มารับเจ้าคันนี้ไปเป็นเพื่อนคู่ใจได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ